ตรงกลางเวทีเลยนะคะ
พ่อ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 เขาส่องเข้าไป
ขยับมาได้เลยนะคะให้ท่านคณะกรรมการ
พ่อส่องเข้าไปแล้วพ่อว่าไงนะ
นะคะ แล้วก็ผู้มีเกียรติ
ไลอันใส่แว่นตาด้วยครับ
ทุกๆท่านได้รับชมความงามได้ชื่นชมความงามนะคะ
เขาบอกว่า แต่ยังใส่แว่นตาด้วย
ของผู้ผ่านเข้ารอบทั้งสี่ท่านนะคะ
คือพ่อคะถ้าอันไม่ใส่แว่นตาตัวปลอมนะคะพ่อ
ใส่ เออ ตัวจริงก็ต้องใส่แว่น
ตัวปลอมตัวจริงต้องใส่แว่นใช่ไหมแม่ชอบไรอันไหมใส่
แล้วก็รอบต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการ
โอ้ยตั้งแต่ตั้งสมัยแรกเลย
รอบของการ ตอบคำถามนะคะ
โอ้ยชอบตั้งแต่สมัยแรกเลย
โดย
แม่เขามีแหวนด้วยไหม
แม่เขามีแหวนด้วยนี่
ผู้เข้าประกวดนะคะทั้งสี่ท่านจะเป็น
ก็ใส่แหวน
นี่นอกจากดูแลดูแลความ
ผู้เลือก ซองนะคะ
ผม
ปลอดภัยแล้ว
เพื่อ
เอฟ ซีนะ
นี่นี่มีแหวนมีแหวน
ที่จะได้
เนี่ยผม
ให้ด้วยนะ
ทราบว่าจะได้รับฟัง
ผมเอฟ ซีนะ
โอ้ผมผม
ปลด
คำถาม
เอฟ ซี
หนี้ครับ
จาก คณะกรรมการท่านใดนะคะโดยเรา
ดูรายการปลดหนี้ครับ
พ่อเป็น
จะ
เอฟซีพ่อ
เรียงจาก
เออเนี่ย
น่ารัก
หมายเลข
ปลดหนี้อะไรเนี่ย
มาก
ลำดับ
ไม่หมดหนี้
พ่อน่ารักมากพ่อ
น้อย
ปลดหนี้อัน
มีมุก
ไปหา
เดียวกัน
ด้วยนะ
มาก จะเป็นผู้เลือกก่อนลำดับน้อยที่สุดก็คือหมายเลขสาม
พ่อหันมาเล่นกับแม่แม่บอก อันใส่แว่นตาด้วย
นะคะ หมายเลขสามตามด้วยหมายเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลิง
เอาเปิดทาง
สี่
คุณลิงมาประกาศ
หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบคุณคุณตุ๊กจำได้ไหมคะท่าน
เดี๋ยวคุณลิงมาประกาศ
คุณลิงก็ชอบ
ไหน หมายเลขสามยกมือหน่อยค่ะหมายเลขสามอ่ะท่านนี้ค่ะมาค่ะ
น่ารักมากเลยนะคะนี่ค่ะ แม่แม่พ่อพ่อที่มาดูแล
หมายเลขสามจะมีสิทธิ์ได้เลือก
เอ่ออำนวยความสะดวกวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
ซองคำถาม ซองชื่อท่านคณะกรรมการก่อนนะคะอ่ะเลือกได้เลยค่ะ